เอาละครับมาดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำบ้างครับอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงให้สืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อประสบนิกรครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดครับในโครงการพระราชดำริต่างๆของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ยังประโยชน์ต่อราษฎรในทุกพื้นที่ ส่วนหนึ่งที่ต้องมาพูดถึงคือการบริหารจัดการน้ำเช่นอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นหนึ่งนะครับในอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อยู่ในแผนโครงการพัฒนาแหล่งน้ำลุ่มแม่น้ำป่าสักตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีพระราชดำรัสถึงประสบการณ์จากการทรงงานว่า แม่น้ำที่มีผลอย่างมากต่อการเกิดน้ำท่วมน้ำแล้งและผลผลิตมีอยู่ด้วยกัน5สายด้วยกันคือ ปิง วัง ยม น่าน และป่าสัก สำหรับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เปรียบเสมือนยักษ์กุมภกันที่นอนขวางทดน้ำไม่ให้ท่วมกรุงเทพมหานครช่วยเก็บกักน้ำไว้ใช้สำหรับการเกษตรอุปโภคบริโภคและยกระดับน้ำใต้ดินแก้ปัญหาน้ำแล้งได้ด้วย แต่การบริหารจัดการน้ำทำได้ยากเพราะน้ำเหนือเขื่อนมากแต่ความจุเขื่อนน้อย เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่บริหารยากก็ต้องพัฒนาเชื่อมต่ออ่างที่อยู่เหนือขึ้นไปทั้งพื้นที่ป่าสักเพชรบูรณ์ลำสนธิพื้นที่ท้ายเขื่อนก็ต้องพัฒนาพื้นที่แก้มลิง
ดังนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 จึงทรงรับโครงการแก้มลิงห้วยใหญ่ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2560 เพื่อช่วยเหลือราษฎรตำบลห้วยใหญ่และตำบลบ้านโคกในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรสามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรได้กว่า 2,000 ไร่ราษฎรที่ประสบกับความเดือดร้อนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นจึงถือเป็นการต่อยอดตามแนวพระราชดำริพัฒนาเชื่อมต่ออ่างที่อยู่เหนือขึ้นไปและพัฒนาพื้นที่แก้มลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพยังประโยชน์แก่ราษฎรในพื้นที่จนถึงปัจจุบัน